ขอบคุณสำหรับทิปนะฮะโอ้โหนึกถึงสมัยเด็กๆโอ้โหชาวบ้านที่นี่ดูละครเหรอครับ ดูละครลูกกรุงเหรอ เป็นคนขอเคียงกัน ร้องสดๆไม่มีดนตรีร้องสดๆนะสักท่อนหนึ่งนะท่อนฮุกนะ จริงๆที่ไม่อยากร้องเพราะว่าร้องแล้วช้ำครับช้ำใจ ปีที่แล้วนะผมยังลอยกระทงผมยังลอยมีคู่ลอยอยู่เลย ปีนี้ผมลอยคนเดียว อ่ะ สักท่อนหนึ่งสักท่อน อันนี้ไม่เรียกคู่นี่เรียกขี้ครับผมมามา หลายคนเลยวันนี้ สักท่อนนะ <coughs> โอ้เยอะไปแล้วครับแมลงผมเข้าปากเข้าคอเต็มหมดแล้ว อ่ะเคียงกันเคียงกันฟังเงียบ หยอกหยอกผมเป็นคนชอบหยอก
สุดขอบฟ้าหรือใต้ธาราเมื่อภูผาร้อยพันดาราดับลงมืดมนเพียงใด เราสองต้องมาเจอกัน คงเป็นเพียงเพราะหัวใจเธอและฉัน อยู่เคียงกันจะพบชาติใดไม่มีวันไกลกายผูกใจพันหัวใจเคียงกัน โอ้ ไม่ว่าด้วยเหตุ อันใด
ขอบคุณมากครับผม ก็วันนี้นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณพี่น้อง ชาวบ้านโนนศิลาทุกท่านวันนี้นะครับผมที่มาทำบุญด้วยกันแล้วก็มาเจอกันวันนี้นะครับขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆนะครับแล้วก็วันนี้ยอดกฐินของเราสองล้านหนึ่งแสน สามแสน โอ้หายไปเยอะเลย นั่นแหละสามแสนกว่าๆนะครับผมก็ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับทุกคนมาสาธุร่วมกันนะครับผมขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะครับเจอแต่สิ่งดี ใครที่อยากได้อะไรก็ขอให้สมหวังตามปรารถนาทุกประการนะครับโอนมาแรงเข้าตา อ่ะขอบคุณมากผู้ใหญ่บ้านเชิญครับผม
ครับก็ โลโล ครับก็เสียขอเสียงปรบมือให้กับ คุณกันนภัทรอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับใครอยากจะ จะทำบุญแล้วเจออะไรก็ต้องมาทำที่โนนศิลายนะครับจนกว่าอุโบสถจะเสร็จ <laughs> ครับต่อไปก็คงจะ ลอยกระทงนะครับการลอยกระทงนะครับผมต้องขออนุญาตพี่น้องก่อนนะครับว่าให้ทางเจ้าภาพ